สวัสดีครับวันนี้น้องต้าสิมา cover ผลงานเพลงของยาเอื้อยกิ๊กรุ่งนภาแสงสินเนาะศิลปินในค่ายท็อปไลน์ไดมอนด์ครับผมวันนี้น้องต้าสิมา cover ในผลงานเพลงที่มีชื่อว่า เคยฮักครับผมมาฟังกันเลยกันแล้วกันอาจสิบ่ม่วนปานใดเด้อ กะซอยไลค์แล้วก็ซอยคอมเมนต์ให้เด้อครับ10 ปีก็คงท่า20 พรรษาก็คงอยู่ กะทั้งที่ใจก็ฮู้ ว่ามันเป็นไป บ่ได้ ก็เลยถามใจเจ้าของ ฮ้องพันฮู้ผ่านฟ้าบอกว่าคิดฮอดส่ำใด หัวใจ ก็ยังว่า ฮักทอฟ้าเสมอดามดังใจ ลมพัดไผ ใกล้กกสะแบง ฟ้ายามแลงแสงตาเว็นอ่อน ค่ำค่อยลงบัดแฮงเหงายามนอน แสนอาวรณ์คิดฮอดสุดใจ ถ้ามื้อใดสองเฮาพ้อกัน มันสิมีบ่น้อมื้อนั้น หัวใจ มันสั่น ตั้งแต่มื้อนั้นมันก็บ่คือเก่า ก็เลยมานั่งเศร้าเหงาอยู่ข้างเถียง ได้ยินเสียงหัวใจมันสั่น แค่เพียงคิดถึงครั้งหนึ่งเคยฮักกัน ที่มันผ่านมาแล้วหลายปี ที่ต้องมานั่งเศร้าเหงาอยู่ข้างเถียง ที่เคยข้างเคียงกับเธอหม้องนี้ ความทรงจำครั้งหนึ่งที่เคยรู้สึกดี แต่มื้อนี้มันสิบ่คือเก่า สองเฮาห่างกัน